สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่พ่อน้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้อง วันนี้พบกันอยู่ใกล้ๆบ้านครับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านวังหินตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ทักทายเจ้าของงัวได้เลยครับผมน้องก้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อ่ะ
เอฟ ซี ของพี่ท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับ
ครับผม
มื้อนี้ผมกับมีงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้มาฝากคือเก่าครับ
<laughs> คือเก่าเนาะ
ครับผมแม่ลูกกับหมื่นกว่าบาทแม่ท้องกับหมื่นกว่าบาทครับ
แม่ลูกหมื่นกว่าบาทแม่ท้องกับหมื่นกว่าบาท
แม่ครับแม่ลูกตัวแม่สีแดงครับหมื่นกว่าบาทแม่ท้องกับท้องแก่ๆแปดเดือนครับ
แม่ลูกผู้หรือลูกแม่นี่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พร้อมแม่พี่น้องเอาชมกันไปยาวๆพี่น้อง
ครับ แม่ครับจ้องกันไปยาวๆอยู่ท้ายๆคลิปครับ
แม่ ราคา แม่ลูกลูกแม่ตัวละหมื่นกว่าบาทงวดทองตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
สำหรับผู้งบหน่อยเอาไปต่อยอดเอาพี่น้องเอาไปคอยพัฒนาขยายพันธุ์เอา
แม่นครับ แม่นครับ
พี่กัดกับบ้านอยู่ใกล้เท่างอเนาะ
แม่นครับพี่กัดกับอยู่บ้านใกล้ๆพี่เท่าเงาเนี่ยครับบ้านวังหินตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับนี่อยู่ใกล้ๆยางขามโคกไปนี่ก็ฮอดครับ
ครับบน อยู่ใกล้กันขามห้วยไปนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับแล้วก็การรับประกันตำหนิเป็นยังไง
การรับประกันกันหนึ่งเดือนครับผมหนาแดน
ยาวนาน
แม่นครับยาวนานหนาแดนหางดอกสวงสุดมดลูกออกขาถกหนึ่งเดือนครับ เห็นแน่นอนครับบ่เกินเจ็ดมื้อเห็นได้ผมรับประกันได้หนึ่งเดือน
อืม บ่เกิน แมนภายนอก
แล้วว่าทองของผมตรวจทองแอนตาซาวทุกตัวครับมีคลิปตรวจทุกตัว
มีคลิปดูการตรวจทุกตัว
แม่นครับ
อืมเอาพี่น้องเอ่อก้อง นาเชือกครับพี่น้องขวัญใจ
ครับผม
สาวแก่แม่ไม้ <laughs> สาวสอง <laughs> โสดนะครับพี่น้องโสดนะครับ
ครับ เอา ครับผม
อ่ะบ่เสียเวลาเป็นตัวแรกเลย
นี่ครับตัวแรกเป็น
เอาเอาตัวแรกเลยติ
แม่ลูกตัวแม่ลูกแรกครับ
เอา ป้าลูกคือใจงามแท้
แม่นครับ
ลูก
ตัวนี้เป็นเป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกแม่สูงรับประกันอยู่ที่ร้อยหกสิบครับ
ยางเหย้าเลย ป้าแม่สูงร้อยหกสิบลูกสาวไผล่ะนี่
ลูกสาวของซีไว้หนึ่งสามสามครับพี่
ซี วาย หนึ่งสามสามเนาะ
เป็นงัวบ้านๆเดิมๆครับผมบ่ได้ในแต่งแต่เขากับใบแต่งครับผู้ใดมักแต่งกับไปแต่งเอา
นี่พี่น้องเอางัวบ้านๆเฮาพี่น้องไปเลี้ยง
แม่นครับ
มันจับง่ายใบง่าย แม่สูงเท่าไหร่ก็
ร้อยหกสิบครับเนี่ย
ลูกได้ยักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้สี่เดือนกว่าครับ
ลูกได้สี่เดือนกว่าเอาเดินให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งลูกสาวครับ
แม่นครับ เนี่ย
ลูก ซี วาย หนึ่งสามสามสี่เดือนกว่า
ครับ ครับ
นี่พี่น้องสวยนะครับ แข้งขาดี
เนี่ยแม่ก็จับได้บายได้ครับผม
แม่แม่ผสมไป
อ่าแม่เป็นขึ้นแล้วครับแต่ว่าท่านในผสมครับเพื่อนที่
ขึ้นแล้วเนาะ
แม่นครับผม
อ่าพร้อมพร้อมผสม
แม่นครับ
เอาไปก็เอาไปทับได้เลยเนาะ
รับประกันความสูงร้อยหกสิบครับเบิ่งใจลูกงามๆครับพี่
พี่น้องเบิ่งใจลูกงามๆพี่น้องเอา นี่สวยๆเลยครับเบิ่งลูกหางหนาแดงดีแข้งขาใหญ่
ครับผมรับประกันนะครับร้อยหกสิบครับเนี่ยความสูงอ่ะท่วมผมเลยเนี่ย
แต่
อ่า
โอ้สวยครับพี่น้อง คมนี่เปิดไว้ยังบาทครับ
คนนี้เปิดไว้สี่หมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับพี่น้อง
แมนครับ
อันนี้คือได้สองตัวนะครับพี่น้องสองตัวแล้วก็แม่เป็นสัตว์แล้ว
แมนครับ ใส่ง่ายๆครับร้อยหกสิบครับลูกแรกครับผมท้องแรกความครับ
ลูกตัวแม่พี่น้อง สวยๆเลยครับ คุณเนาะพี่น้องโอ้ยลูกใจงามนะครับ ต่อรองไหนนะครับพี่น้อง
ต่อรองไหนต่อรองไหนครับ
ผู้สาวโทรมาเฮงได้ลดหลายครับ
แมนครับผม
แม่ <laughs> นครับผม <laughs> พี่น้องนี่สวยๆเลยครับ ลูกกับเง่าเนาะ
ครับผม
พี่น้องเบิ่งลูกครับลูกซีไว้ครับใบหลอดมีเนาะ
มีหลอดมีใบหลอดครับ
มีเอกสารใบหลอดครบครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากได้งัวแม่ลูกครับสี่หมื่นกว่าบาทครับ ต่อรองได้นะครับพี่น้องสี่หมื่นหกพัน
ลูกแรกครับแมนครับ
ห้าร้อยบ่
แมนครับ
หกพันห้าร้อยครับต่อรองได้ส่งฟรี หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกเนาะแต่ว่าส่งได้ทั่วไทยครับสวยๆเลยครับ
ครับผม
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปกับแม่ลูกแรกกันครับ
เอาแม่ลูกลูกตัวเมียอ่าสีนวลๆครับแม่สีเม็ดข้าวเปลือก
ครับแต่ว่าโบสครับผม
อ่าลูกเป็นลูก ลูกสาว
ลูกสาวก็ได้สี่เดือนกว่าคือกันครับ
ลูกสาวก็สี่เดือนกว่าอ่าแข้งขาเงาวดีครับ
เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกตัวนี้แม่สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
ลูกได้ประมาณสี่เดือนกว่า
แม่นครับแม่อันนี้แม่ผสมเลยนะครับเนี่ย
อ๋อนี่แม่ผสมแล้ว
ครับผม
อ้าวซื้อสองรุ่นสามพี่น้องไม่ต้องไปสมนะครับ ผสมให้แล้วทับโตทับหลอด
ครับ ครับอันนี้ลูกบ้านๆครับ
ทับโตเนาะ
ครับผม
อ่าตีทับโตไว้ก่อนครับพี่น้องแม่สูงร้อยสามสิบกว่า
เป็นลูกแรกครับ
ลูก ลูกแรกพร้อมลูกสดๆเลยเนาะแม่สดลูกสวยครับลูกตัวดีครับอ่าแดงโบ๊ท
ครับผม ครับผม
อ่าตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิรับประกันเชื่องครับ
รับประกันตำหนิครับ รับประกันความเชื่อง
แม่นครับ
อ่าโคมนี่เปิดไปยักบาทครับ
คมนี่เบาๆครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
แม่นครับ
อันนี้คือได้งวดสองตัวอีกแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
สองหมื่นกว่าบาทนี่ได้งวดสองตัว
ครับ
นี่พี่น้อง แม่ลูกลูกแม่แม่ผสมให้แล้วครับ
ลูกแรกพร้อมครับ
ถึงตัวละหมื่นสี่
ครับ
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกติดหน่อยครับ
ต่อรองได้ต่อห้องมาหลายนะครับพี่น้องห้องกองนี่
แม่นครับ
เอาถึกๆครับห้องใกล้ๆมองเอาแล้วครับพี่น้องแต่ว่าค่ะต่อรองได้คือเก่าครับ
<laughs> แม่นครับแม่นครับน้ำใจกันครับ
เออผู้สาวโทรมาก็ได้ลดหลายคือเก่าล่ะ <laughs> อ่าสองหมื่นแปดพันห้าร้อยคมที่สองต่อไปคมที่สาม
ครับ ครับ คมที่สามคมนี้ครับ
อ่าแม่ดำลูกขาว
แม่นครับ
โอ้ลูกคือเป็นตาหักดีแท้
แม่นครับ
ลูกปู่ลูกแม่
ลูกแม่ครับผม
โอ
ตัว้นี้แม่เพิ่นกะแม่ลูกตัวแม่ลูกที่สองครับแม่เพิ่นกะอยู่ที่ร้อยสี่สิบครับ
ลูกครับพี่น้อง แม่สูงร้อยสี่สิบเบิ่งเบิ่งลูกครับพี่น้อง
แม่นครับเป็นงัวดูกหมูครับ
เป็นงัวดูกหมูจอยบ่เป็นครับ
แม่นครับ
นี่พี่น้องว่าลูกสาว
นะครับ
เออจับได้ใบได้เนาะครับพี่น้อง
จับได้ใบได้ครับเชื่องครับเนี่ย
ผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้เด็กน้อยเลี้ยงก็ได้ครับพี่น้องซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมเงินฝากเนาะ
แม่นครับเนี่ย แม่นครับ
ครับนี่ โอ้หอยกล่องนี่เป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับพี่น้อง <laughs> หูจักเก็บออมนะครับนี่
อันนี้
สวดพร้อม
แม่นครับอันนี้บ่มีตำหนิครับพี่บ่มีตำหนิ
มามีตำนี้เนาะ
แม่นครับ
โบดทั้งแม่ทั้งลูก
แม่นครับ
อ่าแม่คือแขนดีเนาะมันเป็นงัวดูกหมูเนาะ
เป็นงัวดอกหมูครับพี่
พี่น้องตัวใหญ่นะครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบ
ครับ
ลูกสาวได้อีกเดือนก่อน
ลูกสาวได้เดือนกว่าๆครับสี่สองเดือนครับ
ลูกสาวได้เดือนจะสองเดือน
ครับ
อ่า โคมนี่ห้องไว้จะบาท
คมนี้เบาๆครับสองหมื่น ห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
แม่นครับกับแม่หนาๆใหญ่ๆสิครับ
เออพี่น้องมึงตาแม่กับคุ้มแล้ว
แม่นครับ
<laughs> อันนี้คือสองหมื่นห้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
แต่แม่คุ้มแล้วครับราคาเนื้อนี่
เนาะแม่ก็สองหมื่นกว่าหมดดิ
แม่นครับ
แถมลูก
แถมลูกครับ
ไปอีก สองหมื่นห้าพันห้าร้อยยังต่อได้อีก
นะครับหู้ครับเนี่ย
อ่ะพี่น้องนี่สวยๆเลยครับแม่สูงร้อยร้อยสี่สิบนะครับว่าเป็นงวดตัวหน่อยนะครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
อ่าเบอร์สามครับสุดคุ้มเพื่อน โตต่อไป
ต่อไปอ่าเป็นแม่ลูกตัวแม่กันครับเบอร์สี่
อ่าบาที่นี่แม่สีบักตาลสุก
ครับ
สีเดียวกันเลย
ครับผม
อ่าเป็นสีกาแฟไปเลยครับพี่น้อง
แมนครับ
เอาผู้ใดมักสีดีครับนี่สีดำน้ำโชคครับ เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียแม่สูงร้อยเท่าไหร่
ลูกแรกนะครับตัวเนี้ย
ลูกแรกคือกันเนาะ
แมนครับตัวนี้เป็นลูกแรกครับ
อ่า ลูกจักเดือนละครับ
ลูกได้อ่าสามเดือนกว่าจะสี่เดือนครับ
โอ้มันมันแดงจนใหม่เนาะตัวนี้เนาะ <laughs> สีเม็ดบักขามครับพี่น้องโบดโบดเต็ม
แมนครับ โบดครบเครื่องครับเนี่ย แมนครับเนี่ย แมนครับ
ทั้งโตเลยครับ
แมนครับโบดคอโบดหูโบดคอขาโบดสายบือโบดครบครับ
เออ สายเบอร์กับเพื่อนละเบื้องเส้นหลังครับพี่น้อง
ครับโบดหัวนมครับ
เส้น เส้นหลังนี่ดำเลยครับพี่น้อง
เสียหลังกับโบดครับ
โอ
หู้ครั้บตัวเนี้ยนี่เอาไป
เออ
ขี้หลังก็ได้ครับเด็กน้อยครับเนี่ย
เออใส่ไปซื้อผงชูรสได้บ่
แมนแมนครับแมนคือผมขี่รถขับแมนบ้านเบาได้คือคนก็ดีได้เยอะแหละครับ
<laughs> เออมันหูจะคว่ำไหม
นี่ครับหู้หู้ครับหู้หู้
ไอ้มือหลังใส่ไปซื้อผงชูรสด้วยตัวนี้
แมนครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบหกสามสิบเจ็ดครับเป็นลูกแรกครับ
แม่สูงร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดเป็นแม่ลูกแรก
ครับ
แม่ทับไปครับ
ตัวนี้แม่กับข้าเจ้ากับบ่มีข้อมูลครับแต่ว่าก็เป็นงัวอ่าไทยกลางนะครับ
บ่มีข้อมูลเนาะ มีเป็น
มันอาจจะทับมาแล้วก็ได้นะครับบ่มีข้อมูลครับ
มันอาจจะทับแล้วเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีพอพันธุ์ครับพี่น้อง
เนี่ยครับผู้ใด เด็กน้อยผู้เฒ่าเลี้ยงได้ครับฮู้ครับเนี่ยไปน้ำ
เออ
คนครับเนี่ย
เออพาขี่มอไซค์เลาะบ้านแล้วเลย
แมนครับ
ครบนี่เปิดไว้ยังว่าครับ
ผมนี่กับเบาๆครับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับ
แมนครับเอาถึกๆไปเลยครับแมนครับเอาถึกๆเลยครับ
พอพอกันเลยเด็กครับครบนั่น นี่ครับครบนี่ก็สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับพี่น้อง
แมน
หาบ่ถึงห้าหมื่นครับพี่น้องประมาณห้าหมื่นแต่ว่าก็ต่อได้คือเก่าสี่สี่โต อ่าสองหมื่นห้าพันห้าร้อยคมที่สี่เนาะ
แมนครับ
ต่อไปโคมที่ห้าครับพี่น้อง สุดคุ้มเลยนะพี่น้องเงินสองหมื่นกว่าได้แม่ลูกลูกแม่งามๆแบบนี้
แมนครับ ครับ
ตัวต่อไปอ่าตัวต่อไป เอาเข้าสู่
วัวทองครับ
งัวทองเนาะเอาไปล่อกินนองได้เลยเนาะ
เอาไปแล้วกินน้องครับตัวนี้เป็นสาวทองแรกครับ
เป็นสาวทองแร่ครับแม่มา
ดูกหมู
แดงโบดดีแท้
ดูกหมูสุดๆครับตัวนี้
เป็นงัวดูกหม
หนาตันเลยครับเนี่ย
ูมันสิแขนแบบนี้พี่น้องขาใหญ่ครับถ่ายนะนะ
ครับสาวทองแรกทองได้แปดเดือนครับพี่นมลงแล้วครับ
ท้องแปดเดือน
ครับนมลงแล้วครับ
ล่อกินน้องได้เลย
รอกินนมมึงแผ่นหลังครับนอนขึ้นนอนก็ได้ครับเบิ้งแผ่นหลังครับ
<laughs> เอาพี่น้องเอา
เออแผ่นหลังเป็นง้อดูกหมูครับพี่
นี่เออโอ้หัวดูกหมูท้องแรกตีนี่
ท้องแรกครับ
ท้องพ่อใดล่ะ
ท้องครับสติงเล่ครับ
สติงเล่
ตัวนี้มีใบมีหลอดครับผม
เอกสารมีใบมีหลอดครบด้วยครับ
ครับผม
แต่แบบเผื่อกระชับเวลาได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องเอาจึงเชื่องเอางวดทองแรกแบบนี้สดๆครับพี่น้อง
ครับ
อ่า
หนาตันดูกหมูเลยครับตัวเนี้ย
แปดเดือน
แบบบ่กินหญ้าสามมือกับบ่จ้อยครับตัวเนี้ยอีดี
เบิ่งแผ่นหลังครับพี่น้องโอ้ยอ่างลางอยู่
แม่นครับ
ตอนนี้มีปะ
บ่มีตำหนิครับนมกับบ่ติงครับพี่
บ่มีตำหนิเนาะ จะบาทละตัวนี้ห้องไป
ตัวนี้ห้องไว้สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทอันนี้คือวัวท้องแรกแปดเดือน
แม่นครับ ครับ
รอดสามได้อยู่เนาะผมว่า
แม่นครับรอสามครับต่อรองเลยครับผม
<laughs> แม่นครับ พี่น้องสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่น้อง
แม่นครับแต่ว่าหนาหู้เชื่องครับผมหนาตันนี่หลีตัวเนี้ย
นี่นี่ครับพี่น้องผู้ใดซื้อเป็นเงินเก็บเงินออม ออกลูกมานี่โอ้น้องก็สิหลายเนาะ
แมนครับน้องนี่ อาจจะได้ลูกแฝดครับท้องง่ายๆ
อาจจะได้ลูกแฝดบ่
แมนครับ
เออเอามันหูมันเชื่องครับเอางัวบานๆทั้งสี่นะครับพี่น้องไปเลี้ยง
หูครับที่สำคัญมันหูครับพี่
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่น้อง
แมนครับท้องง่ายๆครับผมนมลงเหรอครับนมลงเหรอพี่
ท้องแปดเดือน
แมนครับแปดเดือนครับ
เอาล่อกินน้องได้เลยครับต่อรองได้นะครับ ตัวต่อไปเลยครับผม
ตัวต่อไปเป็น
ท้องทั้งสองตัวแพ็คคู่บ่
แมนครับแพ็คคูแพ็คคูครับพี่
เอายกแพ็คคู่เนาะ
แมนครับเป็นงัวเท่าโบสครับ
โอ้เท่าบูทสองตัวเลย
อ่านี่นี่นี่อันนี้เบิ้งเบิ้งตัวนี้ก่อนพี่เนี่ย
เบิ้งตัวนี้ก่อนเนาะมันมีสองตัวครับพี่น้องเดี๋ยวตัวแรกก่อนแพ็คคู่สองตัว
อ่าครับผม ครับ ครับ
ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ท้องแปดเดือนครับ
ตัวนี้ท้องแปดเดือน
แมนครับเนี่ย
เอาพี่น้องท้อง
เป็นเท้าโบสนะครับพี่โบสด้วยครับเนี่ย
บดขอบขอบหูขอบขาเนาะเครื่องเพศดำทับโตทับหลอด
แมนครับผมเครื่องเพชรดำครับผม ทับโตครับ
ทับโตเนาะ
แมนครับผม
แปดเดือนเป็นท้องท้อง
ความความสูงเพิ่นอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะ
แมนแมนครับแมน
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับพี่น้อง
แมนครับนี่ตัวแรกนะครับนี่บ่มีตำนี้ครับ
เดี๋ยวย้ำทางนี้ก่อน
อ่านี่ครับ
นี่ท้องแปดเดือน
แปดเดือนนะครับเนี่ยตัวนี้บ่มีตำนี้ทับโตครับ
ทับโต อ่ายกคู่เนาะ
ยกคูครับพี่
อ่าเบิ้งเบิ้งเป็นทีละตัวครับพี่น้องอ่านี่ตัวแรกนะครับพี่น้อง
แมนครับเบิ้งเบิ้ง อันนี้เบิ้งไปทีละตัวครับนี่ต้น
ท้องแปดเดือนเป็นท้องที่ไหน
ครับ ทองที่สองครับเนี่ย
ท้องที่สองเนาะ
ครับผม
อ่าลอกกินน่องครับตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็นทองสี่เดือนครับ
อันนี้ท้องสี่เดือนอันนี้ก็โบดเดือน
แมนครับเนี่ยเป็นนี่กับโบทคือกันครับ
เอาโบดพี่น้องเบิ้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 งคุยหลังเนาะโอ้ดำ
แมนครับ โบท
เป็นเส้นเป็นเส้น
ให้ลูกแดงแป๊ดเลยครับพี่ลูกมันนะ
มื้อนี้ให้ลูกแดงนะครับ
แมนครับลูกแรกเป็นตัวผู้ครับให้ลูกแดงแป๊ดเลย
ทับทับ ทับโตเฮือนเนาะ
ทับตัวกันครับ
ลูกแรกเป็นโตผู้แต่ว่าตัวนี้ลูกสองเนาะ
ครับผม
ท้องสี่เดือน
ครับนี่
อ่าเป็นงัวโบดครับพี่น้อง
รับประกันทองนะครับอันนี้บ้านเบาร้อยครับรับประกันทองรับประกันตำนี้ครับผม
รับประกันท้อง อ่างัวถือเขาก็ตรวจให้คือเก่าครับพี่น้อง
แมนตรวจครับเป็น
มีคลิปวิดีโอการตรวจเพราะเป็นว่าท้องปากเปล่านะครับ
แมนครับพี่ แมนครับ
ให้หมอตรวจมีคลิปตรวจโทรสอบถามหมอได้เลยครับนี่
เออนี่ตรวจเรียบร้อยครับเนี่ย
สองตัวนี้แพ็คคู่
สองนี่แพ็คคู่นะครับ
แปดเดือนกับสี่เดือน
ครับซื้อซื้อสองในซี่นะครับตัวเนี่ย
ซื้อสองได้สี่
ราคากับ
จะบาท
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
ครับผม
ไปสามหมื่นสี่พันห้าร้อย
ถึงตัวละหมื่น
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบแมนครับผมกับง้อทองแก่ๆตัวนั้นนะครับ
<laughs> งวดท้องแปดเดือนหมื่นเจ็ดตัวนี้ก็สี่เดือนหมื่นเจ็ด
ครับ ครับผม
อ่าพี่น้องตำนี้บ่มีนะครับพี่น้อง
พอมีตอนนี้ครับรับประกันทองแล้วก็ทองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรับประกัน
อันนี้คือขายในราคา ยกคู่นะครับยกคู่พี่น้องซื้อสองได้สี่สามหมื่น
ครับ
สี่พันห้าร้อยบาท
แมนครับผม
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับผม
ต่อได้อีกส่งฟรีอีกร้อยโลครับพี่น้องใกล้ๆก็สอบถามได้ครับพี่น้องน้องไส้เต่างอครับขายง่ายนะครับพี่น้องใจอ่อน
ครับผม ถึกๆเลยครับนี่อ่าถึกๆเลยครับ
เอาให้ถือๆให้พี่น้องแบ่งปันไปเลี้ยงครับนี่
แมนครับแล้วก็หู้ทุกตัวครับผมจับได้บายได้ทุกตัว
เออเนี่ยเอาจับนี่
หู้ทุกตัวครับเนี่ย
เอ้จับได้ใบได้เบิ้งใบพี่น้องเบิ้งนี่
แมน นี่ครับหู้ทุกตัวครับเนี่ย
เฮ้ กันบ่กันหายเขาบ่เอามาได้ครับพี่น้อง
แมนครับกันให้บ่มาเนี่ยครับ
มันบ่เลืองมันโอ้อันตราย
ถือแล้วก็ต้องหู้พร้อมครับ
นี่ ตั้งถือตั้งหู
แม่นครับ
สองตัวสามหมื่นสี่
ถ้าน้องถ้าน้องก็คุ้มแล้วครับพี่คันน้องผู้ใดว่ากินมาขายผมนะครับ
แต่ผู้ใดมากินว่าเอามาขายเขาเนาะ
แม่นครับ มาขายผมนะครับ
ผมก็กินอยู่เด้อครับพี่น้องผู้ใดมากิน
ถ้าน้องอะคุ้มครับเนี่ยสองน้องครับ
สองน้อง
ตัวนั้นตัวนั้นโน้มลงแล้วครับพี่แปดเดือนสิออกแล้วนั่นตัวนั้น
เออแปดเดือนกว่าละมั้งตัวนั้น
ครับ
โอ้สุดคุ้มเลยครับพี่น้องสองได้สี่
สุดคุ้มครับเนี่ย
สามหมื่นสี่ห้าร้อยต่อได้อีกส่งฟรีใกล้ๆก็ส่งได้
ครับอันนี้คือซื้อสองได้ซี่นะครับ
อ่าซื้อสองสี่ตัวต่อไป
ตัวต่อไปก็เป็นซื้อซี่ได้หาครับพี่
ซื้อซี่ได้ห้า
แมนครับ
เอามีหอดซี่ซื้อซี่ได้ห้าบาทนี่
เป็นผู้ใดมักสายเล่สายกัดนะครับ
อ่าสายพัฒนาครับพี่น้องสายต่างประเทศสายยุโรป
แมนครับเอาเอาห่อคู่นี้ก่อนพี่
มีอ่า มีเล่เนาะ
ครับอันนี้เป็นเล่
กับ กัดเนาะเอาแยกแพ็คคู่
ครับผม แมนครับแพ็คคู
ซื้อซี่ได้ห้า
ซื้อซี่ได้หาครับ
เอาครบแรก
คมแรกนี่เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรก
เป็นแม่หัวโล้น
ลูกไส้ได้ อ่าหกเดือน
ปลาลูกไส้ยังหนาเลยครับพี่น้อง
แมนครับลูกไส้ได้หกเดือนแม่ท้องอีกสองเดือนครับ
ลูกไส้ได้หกเดือนแม่ท้องสองเดือน
แมนครับ
แม่ท้องกับไผครับ
แม่ท้องครับเล่คือกันนี่แหละครับ
แม่ท้องกับพอลีคือกันเนาะ
แมนครับผม
ตัวนี้มันอาจจะทับพอพอพันเลือดลอยมากหมดแล้วตัวนี้
แมนแมนครับตัวนี้เล่งามนะครับเนี่ยตัวนี้เล่งามครับ
พอมันให้ลูก เออ มันหนาแม่พี่น้องตัวนี้แม่ลีหลังเง้า
แมนครับ
ท้ายหนาตันเลยครับ
แมนครับผม
แม่ก็ตรวจท้องเลยนะครับ
แม่กับตัวท้องครับท้องในสองเดือนครับผม
แม่ท้องสองเดือน
ครับผมรับอันนี้คือรับประกันท้องนะครับนี่รับประกันตำหนิวันบอกร้อยๆครับนี่หมอตรวจแล้ว
รับประกัน ครับ มีคลิปการตรวจครับพี่น้องโทรสอบถามได้ครับ
เรียบร้อยครับ ครับผม
ไอ้ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
อันนี้แม่สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าครับผม
ประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะแม่ท้องอีกสองเดือน
แม่ครับเป็นลูกแรก ครับผม
อ่าอันนี้ซื้อสองในสามเนาะโคมแรก
อันนี้ซื้อซื้อซี่ได้หาครับผมแม่ครับซื้อซี่นะ
ซื้อสี่ได้ห้ากับโคมนี่เนาะ
กับพวกนี้เป็นอันอันนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกคือกันครับ
อันนี้แม่ลูกลูกแม่
ครับ
แม่เป็นกัดเนาะลูกก็จะเป็น
แม่เป็นกัดครับผม เป็นเล่กัดแต่ละครับแมนแมนครับ
เป็นเป็นเละ เป็นเล่กัดหรือกัดมันก็ไม่แน่ใจ
แมนแมนครับผมประมาณนี้ครับแต่ว่าห
หรือเป็นหรือจะเป็นกัดมัน
ัวโล้น หัวโล้นคือกันกับแม่นะครับเนี่ย
อ๋อโหลดธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกครับแม่สูงร้อยเท่าไหร่
แมนครับ อันนี้ร้อยสามสิบห้ากันครับผม
ร้อยสามสิบห้าสวยๆเลยครับ
ครับผม
เออนี่พี่น้องลูกได้ยักเดือนละนี่
ลูกได้สองเดือนครับ
ประมาณสองเดือนนะพี่น้องโอ้พี่น้องคือกระต่ายนี่แหละพี่น้องเป็นตาหักดี
แมนครับ แมนครับ
สวยนะครับตัวเมียตัวเมีย
เป็นลูกตัวแม่นะครับตัวเนี้ยลูกตัวแม่นะครับเนี่ย
ลูกตัวแม่ แม่กับแม่เนาะ
แม่กับแม่ครับผม
<laughs> แม่กับแม่ครบนี่ซื้อซีได้หานะครับพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย <laughs> อ่าพี่น้องมาแล้วครับไปไล่ลูกมาครับพี่น้องมันเถอะ อ่านี่ตามภาษาเด็กหน่อยครับแข็งแรงดีครับนี่งัวสมบูรณ์
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมียแล้วก็
แม่ลูกลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้อ่าพ่อพันธุ์เลือดร้อยแบบนี้ครับพี่น้องพ่อพันธุ์ดีแม่ท้องอีกสองเดือน
ครับ
ซื้อสี่สองโคม
ครับ
ซื้อสี่ได้ได้ห้าเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็แม่ลูกแรกหล่นธรรมชาติทั้งสองตัว
ครับ
สองโคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
สองคนนี้อ่าเปิดไว้เบาๆครับสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
แม่นครับซื้อซี่ได้หาครับผมรับประกันได้หาครับ
ซื้อซี่ได้ห้า ถึงตัวละหมื่นนิดๆแม่พี่น้องถึงตัวละหมื่นนิดๆคันมันออกลูกมากก็บ่ถึงตัวละหมื่น
ครับ ตั้งแต่บักเล่นี่ครับ
เออ
สีนั่นแหละครับเนี่ย
เออตอนนี้ก็สองหมื่นแล้วเนาะ
หน้าหนาตันๆเลย ครับ
<laughs> ตะเล่ผูตัวนี้ก็หนาเด้อพี่น้องมันสองหมื่นเลยติ
แมนครับเลี้ยงเขาเดียวครับผม
แม่งสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับซื้อซี่ได้ห้า
กล้ามเนื้อกล้าม
ไปแล้วครับลูก <laughs> ต่อรองเลยพี่น้องนี่ชุดตั้งฟ้าเลยครับพี่น้องเงินสี่หมื่นกว่า
แมนครับผู้ใดมาอันเล่กับครับผมอันนี้คือทองไงแล้วแล้วก็ตัวนั้น
ต่อได้อีกเนาะสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
แมนครับผมต่อได้อีกครับ
ต่อได้ต่อรองได้เด้อพี่น้องสุดชุดคุ้มเลยครับ เอาตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปครับพี่น้องสำหรับ
เป็นสาว
เป็นงัวสาวหัวโล้นเนาะ
ครับผมเป็น
เขาเขาเฮ็ด
สาวพร้อมผสมครับ
เพิ่นเฮ็ดเขามาบ่หรือจังได
แมนครับเป็นเห็ดเขาครับผม
เฮ็ดเขามาพี่น้องเป็นแม่สาวตัวใหญ่เลยครับสูงร้อยเท่าใดตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวกบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบครับเป็นแม่สาว
ว่าร้อยสี่สิบห้าหมดเลยครับ
พี่น้องมักตัวใดเอาไปทับเอาบัดที่นี่
แมนครับผม
<laughs> นี่สำหรับผู้ใดอยากได้งัวแม่สาวแดงๆแบบนี้ โอ้หนาดิครับพี่น้องอ่างใหญ่แข้งขาใหญ่
แมนครับผม
สูงร้อยสี่สิบ
บวกหมดแล้วครับแมนครับผมมาบวกหมดแล้ว
บวกแล้วกัน พี่น้องนี่ อันนี้อาจจะย้อนแสงนะครับ
แต่ว่าแดงมันมีหม่องดังครับผม
แดงหางลามหลากดินเลยครับตัวนี้ ตัวนี้เปิดไปยะบาท
ตัวนี้เปิดไว้เบาๆครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
แม่นครับขายราคาเนื้อกันเลยเลยพี่เป็นงัวสาว
อ่าเป็นราคาเนื้อเลยครับพี่น้องงัวสาวหัวโลน
แมนครับผม
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับพี่น้อง
แมนครับ
ต่อรองได้นะครับต่อรองได้เดี๋ยวก็ส่งฟรี
แมนครับ
อ่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับ
เห็นบางท่านเห็นเลย
นี่อ่าทางนี้เออ เออเอายืนทางนี้ละเออนี่ธรรมชาติดี
อืม ครับ
นี่พี่น้องหางลำสวยๆแบบนี้ครับสำหรับผู้ใดอยากได้แม่บล็อกแม่พันธุ์ราคาสองหมื่นกว่าครับพี่น้อง ว่ามันราคางัวผู
แมน แมนครับตะกี้กัน
หัวโล้นจังซี่เนาะ
ที่เห็นตะกี้แล้วพี่นะหาหกหมื่นเนาะครับแต่งัวสาวตะกี้นะ
เออพี่น้อง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับต่อรองได้ตำหนิบ่มีเนาะ
แมนครับ มันมีแต่นี้ครับ
บ่มีตำหนิครับตอนนี้รับประกันยาวนานหนึ่งเดือนเลยนะครับ พี่น้องพบเห็นตำหนิ ในภายหลังครับแจ้งได้ครับ อ่ายินดีคืนเงินคืนวัวไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับพี่น้อง
แมนครับผม
นี่สบายใจเลยครับผู้ซื้อผู้ขาย
มันมีตำนี้ครับรับประกันให้
บางทีเขาไปซื้อในตลาด จูงออกมาจากตลาดบ่ฮู้จักกันเลยเด้
แมนครับผม
<laughs> ผมหลายๆเคสครับอันนี้ยกตัวอย่างให้พี่น้องแต่ว่าหลายคนก็ดีอยู่แต่ว่านี่ยกตัวอย่างอันนี้คือเพิ่นเอามารับประกันให้พี่น้องครับ
ครับ แมนครับผม
หนึ่งเดือนเลยนะครับพี่น้อง
หนึ่งเดือนครับผม
มันต้องเห็นแหละครับตามนี้
หนึ่งเดือนเห็นอยู่แล้วครับเจ็ดมือนี่เห็นแล้วครับผม
แต่อยู่นี่เพิ่นก็มาสองสามมื้อเพิ่นก็เห็นแล้วล่ะครับพี่น้อง
แมนแมนครับแมน
ขาตัวขาถอนจังซี่เราก็สังเกต อ่าเบิดไปครับน้องก้อง
คมสุดท้ายครับพี่
เอาคนไทยมีอีกครับเอาไปชมเลยครับผม ตัวต่อไปเป็น
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกตัวแม่ครับผม
ชุดสุดท้ายโคมสุดท้ายแม่ลูกลูกตัวเมียเออลูกคือแดงครับแท้
แมนครับลูกแดง
อ๋อแม่กับสีบ่บ่แดงดิ
เป็นงัวบ้านๆครับผมบ่มีโรคมีภัยครับเลี้ยงง่ายครับผม
บ่มีโรคมีภัยพี่น้อง เอ่ออยู่ง่ายกินง่ายครับ
อยู่ง่ายกินง่ายเลี้ยงง่ายครับผม
ออกลูกดู <laughs> เออปีละโตปีละโตให้ลูกที่ครับ
แมนครับปีละปีละลูกครับ รุ่นนี้เนี่ยอ่าลูกสิบปีครับสิบลูกครับ
เออมันกินง่ายเนาะลูกไข่ไข่
แมนครับตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกที่สองนะครับ
ลูกจักเดือนล่ะครับตัวนี้
ลูกได้สามเดือนครับแม่เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเนาะ
สามสิบบอกลบแล้วกันครับผม
อ่าร้อยสามสิบบวกลบ
แมนครับ
พี่น้อง
แดงแต่ว่าให้ลูกงามครับผมแดงดีสายพัฒนางบหน่อยครับ
โอ้แม่เป็น แม่แม่กับเครื่องโบดหรือเครื่องอม
เชียงโอมครับแต่ว่าลูกโบดครับใกล้ลูกโบดครับผม
แม่ เออแปลกเลยให้ลูกเป็นโบดครับพี่น้อง
แมนครับผม
แม่เป็นเครื่องอมลูกโบดครับลูก
ครับผม
เครื่องสีดำครับลูกสาวได้ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนครับ
ได้ประมาณสามเดือนเนาะ
แมนครับ
เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ
แมนครับ
ตำนี้มีหม่องไหนบ้างครับผม
บ่มีตำนี้ครับพี่
เอาเปิดราคาเท่าไหร่ครบนี่
คมนี่เบาๆครับเบาๆผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเป็นสายพัฒนานะครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่ เอาไปฮัดเลี้ยงมือใหม่หรือว่าเอ่อผู้งบบ่หลายครับพี่น้องเอาไปคอยขยายพันธุ์เอา
แมนครับผม ครับผม
ครับเจ้าบาทครบนี่ห้องไว้
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
แมนครับผม
เป็นแม่ลูกลูกสาว
แมนครับเป็นลูกสาวแล้วครับลูกแดงๆงามๆครับเนี่ย
เออบ่แม่ลูกผูนะครับพี่น้อง
ครับผมคันผู้ใดเอารถมาใส่เอานี่
หมื่นหกพันห้าร้อยตี
แมนครับผู้ใดเอารถมาใส่เอานี่ลดให้พิเศษครับ
ผู้ใดเอารถมาใส่เอาไว้ผมหลับสิบเอามาใส่เอา
หมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่
<laughs> ถือตัวละแปดพันบาท
แมนครับผม
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกแล้วก็ส่งฟรีร้อยโล
แมนครับ
ถ้าค่าส่งก็เป็นพันกว่าบาทแล้วเด้ถ้าค่าส่งครับพี่น้อง
แมนแมนครับผม
บางทีมันคิดกิโลละสิบห้ายี่สิบบาท
แมนครับ
ร้อยโลก็สองพันนะครับพี่น้องไปรับจ้างรถรับจ้างเพิ่นหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
แมนครับ ครับ
เป็นลูกตัวที่สอง
รับประกันมาว่าเป็นโรคเป็นภัยครับ
รับประกันว่าสมบูรณ์แข็งแรงครับพี่น้องเมื่อ
แมนครับผม
<laughs> หาวดงๆบ่มีเหงาบ่มีหงอยครับพี่น้องนี่
ครับผม
แต่ว่ามันให้ลูกดีเนาะแม่นี่เนาะ
แมนครับให้ลูกดีครับ ผู้ใดแบบงบหน่อยอยากเอาไปพัฒนาครับผม
อืมแต่มีพอพันธุ์
แมนใจลูกดีแล้วฮะ
มันทับไปกับแม่นี่
มันก็น่าจะทับมากอะพี่ผมว่ามัน
บ่แน่ใจเนาะเพราะว่ามันเป็นแม่ที่ไอ้คุ้มแม่มีฝูงเนาะ
แมนครับเป็นว่า
งัวฝูง
ฝูงครับผมน่าจะทับมาอะไรก็ได้ครับ
มันอาจจะทับ แม่นพี่น้องกลับไปเบิ่งเอาการติดทองติดหยังไปก็ถือว่าเป็นของแถม
แมน แมนครับจังไหนจังไหนกับปีละลูกอยู่แล้วครับเนี่ย
แม่นครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับต่อรองได้
แมนครับ แมนครับผม
เบิดเลยครับน้องกล้องมานี่
เบิดเลยครับ
เบิดแล้วอ๋อจุดใจพี่น้องสำหรับสายพัฒนาราคาเบาๆครับ
<laughs> ครับผม
ราคาจับต้องได้เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
สำหรับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับศูนย์แปดศูนย์สองสามห้าแปดสองแปดหกครับ ไอ ดีไลน์ผมกับศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเจ็ดศูนย์เก้าห้าครับ
ครับผม
เฟซบุ๊ก ผมกับก้องอานะครับเพราะพี่มาก้องพี่ว่าแฟนกินกับขึ้นเลยครับ
ครับผม
การรับประกันผมกับหนึ่งเดือนนี่เอาครับผม
หนึ่งเดือนยาวนาน
มีคลิปงัวทองอ่ะมีคลิปตรวจทองทุกโตครับหมอตรวจแล้วทุกโตครับ
<laughs> ชัดเจนครับพี่น้องน้องกล้องนี่ชัดเจนตลอดนะครับพี่น้องอ่ารับประกันมาตรฐาน
ชัดเจนครับ ครับผม ผู้ใดอยากโทรมาย้ำไหนก็ได้ครับมีสี่ชั่วโมงครับโทรได้ตีสามตีสี่ตีสองตีสามครับรับได้เอาครับ
ป้าบนอนติ เอฟ ซี เพิ่นต่างประเทศหลายนะครับพี่น้อง <laughs> โดยเฉพาะสาวๆครับพี่น้องโทรมาดึกดื่นเที่ยงคืน
ครับ
ก็รับคือเก่าเนาะ
รับเพื่อเราครับ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ชมๆมาให้ก็ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ